เพื่อนๆเห็นนกไหมคะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็จะบินมาก็จะมาทำรัง ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ยังไม่สำเร็จ เห็นไหมคะเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย ทำมา อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่ายังทำรังไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันมีสายไฟเห็นไหมคะที่เขาเกาะอยู่นะมันมีอันเดียวพอเอา มาทำรังมันก็ทำไม่ได้ เพื่อน เดี๋ยวสักพักก็จะบินมาอีกนะกำลังไปเอาหญ้ามา เพื่อนดูนะ แต่เขาก็ช่วยกันดีนะเป็น พยายามความพยายาม ให้เพื่อนๆดูต้นไม้ไปก่อนนะคะดูสิคะ ต้นไม้สวยไหม กำลังมากำลังมา กำลังมา ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ กำลังมาเห็นไหมเพื่อนนะ นี่ สองตัวช่วยกันทำ เขาจะไปเอา พวกดอกหญ้าดอกอะไรมา ทีนี้มันวางไม่ได้เพราะว่าสายไฟมันมีอันเดียวมันมาวางมันก็หล่นมันก็หล่น มันก็ร่วงลงค่ะเนี่ย ก็เลยทำไม่สำเร็จสักที ถ้าเป็นนกเขาเสร็จแล้วนะ อันนี้เรียกนกกระจอก นกกระจอก นกกระจอกทำรัง เห็นไหมคะเพื่อนๆหญ้ามา เมื่อกี้ไปเอามาก็ทำหล่น จิกมายังไม่ถึงจะทำรังหล่นก่อน ยังค่ะ เดี๋ยวนะคะเนี่ย ดูนกทำรังก่อนค่ะ เขากำลังมีความพยายาม แต่ก็เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่สำเร็จ นะคะเห็นไหมคะ ตัวนึงกำลังจะเดินมากำลังจะไปหา ใหม่ละ หล่นลงข้างล่างเขาไม่เก็บนะเขาจะไปเอาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง mayuree story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ